ชุมชนนิคมกือลองตั้งอยู่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เป็นชุมชนที่อยู่ในหุบเขาตามไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ จุดแรกที่พวกเราจะพาไปดูนั้นคือ กลุ่มทอผ้าหนึ่งเดียวของจังหวัดยะลา มีความประสงค์ที่จะสืบสานต่อยอดขยายผลภูมิปัญญาด้านการทอผ้าให้กับสมาชิกในพื้นที่ ซึ่งสมาชิกเดิมมีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคอีสาน จึงมีทักษะในการทอผ้า มีความต้องการที่จะพัฒนาลายผ้าให้เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดยะลา รวมถึงเป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์มากขึ้น ทำให้สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน กระบวนการทอผ้าจะต้องอาศัยประสบการณ์ ความตั้งใจ ความประณีต และความรู้ต่างๆ
นี่กำลังจะขึ้นลาย จะขึ้นลายเหมือนกัน แต่คนละลาย การขึ้นลายก็จะเก็บตามลายที่อาจารย์ให้มา ก็จะใช้ไม้นี้ในการขึ้นลายค่ะ วิธีของเขาก็มีการว่าเราจะเอากี่เส้นกี่เส้นก็ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูการคัดลายเรื่องการทอผ้านะคะ นี่คือการเก็บลายค่ะ ที่อาจารย์มาสอนการเก็บลายผ้า เป็นลายดอกแก้วค่ะ นี่เป็นกี่โบราณค่ะ ที่ว่าใช้กระทบดั้งเดิมค่ะ ของดั้งเดิมที่เราทำอยู่ อันนี้ดั้งเดิมที่เราทำอยู่ จะใช้มือพุ่ง ใช้มือพุ่งนะคะ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบข้างล่างเพื่อให้มันสลับเส้นด้ายขึ้นลง แล้วก็ใช้มือพุ่งอย่างนี้ค่ะ
กว่าจะได้ผ้าทอแต่ละผืนนั้น ต้องอาศัยความใส่ใจมากๆ เลย ตอนนี้ดีใจที่มีน้องๆ ในชุมชนที่มาเรียนรู้การทอผ้าเพื่อสืบทอดต่อไป ทางชุมชนจะได้มีผ้าไทยที่สวยงามสมคุณค่าอยู่คู่กับเราตลอดไป มาที่นี่แล้วอย่าลืมมาเที่ยวน้ำตกสุขถาลัย เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ อีกมากมาย
สวยมาก เป็นน้ำตกที่สวยติดอันดับในสามจังหวัดเลยอะ สวยแบบสวยมาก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 